สวัสดีครับพบกับ yokbavit ครับ วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศบ้านสวนนะครับ ที่อำเภอแม่ริม เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะครับว่าเรามีเมนูอะไรมานำเสนอครับวันนี้
กินน้ำส้มไหม
สวัสดีครับพ่อเลี้ยง
สวัสดีครับคุณหยก
<laughs> สวัสดีครับอาจารย์
<laughs>
อ๋อไม่ใช่เป็นนักเรียนไงนี่ตัวนักเรียนเนี่ย
เออ
ตัวนักเรียนต้องรอครูครูมาสอนก่อน
อาจารย์มาตำส้มตำให้กินหน่อยดิ
ตอนวันนี้เนาะ
เออ มาเดี๋ยวเรา มาดูกันครับว่า มีอะไรบ้าง
อุ้ยมีโคมไฟด้วยแสดงว่า นั่งกินจนค่ำเนาะ
เหมือนชาวจีนเลยเว้ย
แล้วตั้งแต่ปีใหม่ล่ะ
มันฮ้อนยกไปเลยคุณ เขาดาวกับพ่อ
ให้เจ้าของบ้านเป็นคนปอกมะละกอแล้วกันล้างมือยัง
ล้าง นี่โดนแมวข่วนหรือเปล่า
สอยเมื่อวานมันตก
กำลังเริ่มสุกแล้วครับต้นหน้ามันสุกจนหนักอะ ครับ
นี่คือต้นอะไร มะ
ผางบะผาง
มะผางมะปาง
มาฟางปุ้นต้นปุ้น หน่วยมันใหญ่อยู่นะ
อืมกำลังเด็ก
ที่เขาได้เข้ามามันหวานเท่าไหร่ ปุ่น ปุ่นนะเนาะ ตอนแรกจะคิดเองว่าจะสูบลมมาแล้วไปตั้งหน้าบ้านผมถ่ายหูไปได้ พลาดอย่างวะ
เคยปอกปะเนี่ย
เคยแต่มะละกอสุก
คนจีนครับ มาจากเมืองสัวเถา
คนจีนตำส้มตำ
มึงอย่างวะ
ฮ่อ
อ๋อฮะจีนห่อนะ
ดูจากสีผมนี่จีนห่อแน่นอน
จีนห่อ
โอ้สีผมนี่ร้ายกาจอ่ะ
เสี่ยงตัดใดครับแปลงสี
แปดร้อยแบบไหน ลงตูย้อมเหือ
นิ้วมาเอาเนอะ
อืมก็ซับสิ่งนี้แบบว่า เอามาแกนเดียวกับบ้านออก
อืม อยู่ไหนพกส้มพกคกพกสาก
จำเลยครับเนี่ย ซับหันรอบเดียวได้แล้ว จำเลยยกจำเลย
อ่ะเอาพอ ความเผ็ดตามชอบเลยนะ โอ้ พริกเยอะมาก ใส่พริกเยอะมากเลยอะ
พริกนี่เผ็ดไหม
โอ้โหจินดานี่โคตรเผ็ดเลยนะ
พอแล้วค่ะก็ว่าผม
ไอ้หนูเอาออกเลยไหม
ว่าผมว่าบ่ต้องละปล่อยมันเอาอะ
เอาแล้วแต่แล้วแต่เอาท้าทายมาก
เนี่ยมันจะได้หายสั่ง
โอ้โหพริกเยอะมาก
อ๋อหันมันยุ่มใส่ตอนแรกนึกว่าพอละเอาใส่ต่อนะบอก
ว่าบะเผ็ด
เอาทีละหน่อยเนาะ มันสเค็ม ชูรส
ใส่สักปากเหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวผมร่วง
ใส่เยอะมาได้ผมร่วง กุ้งแห้ง น้ำปลา มะนาว ใครกลืนน้ำลายวะ
นั่นคือ
กลืนน้ำลายเฉยเลย อืม มือแปดแล้ว เปรี้ยวหน่อยไหม
เปรี้ยว มันเปรี้ยวจัด
หมดไปเลยค่ะ
หมดเลย ไอ้ปลานี่นะ
เนี่ย
ทั้งหมดอะใส่มาเลย ทั้งหมดที่มี
ตำส้วม
เฮียอะไรนะ
อ้าวไม่ได้ปิดหน้าจอกอะ
แบตจะหมด
โอ้โห
ชิมก่อนค่อย ค่อยเทเนาะ
อ่ะชิมก่อน เดี๋ยว ไปชิมเลย
ไม่มีส้อม
ไม่ต้อง
กินเข้าไปเฮากินแค่สามคนไปยัง
เผ็ดหน่อยไหมหรือว่าพอละ
น่าจะพอ
มานะ ตากล้องชิมหน่อยไหม
ก็หมักส้ม เนาะมาเปลี่ยนหมูก่อน <laughs> สองคนหนึ่งเลยละ กินส้มตำ เผ็ดเผ็ดอ่ะ
ต้องครบใส่พริกนะมันจะเผ็ด
เดี๋ยวเชื่อว่าคนบางคนจะเหงื่อแตกเต็มหมวกแน่
โคตรเผ็ด
อืมมันแบบแบบนี้เหรอ
ดูจากสีสันเป็นไง
อืม อืม
เผ็ดไหม
ไปก่อน
พอดีพริกสิบเม็ด
อืม
กินกับหมูหวาน
มันซีดด้วยเหรอเหมือนคนใส่พริกอ่ะ โอ้ยเผ็ด แต่ละแต่ละขึ้นหน้า
ตายละตายละ ห้ามครบโดนเม็ดมันนะครับ
ส้มตำถาดนี้ฆ่ากันชัดๆเลยนะ เป็นหวัดกันหมด
โอเคเลย